ครับผมแล้วแล้วครับคันนี้ ร้อยสิบไอ ไล่ไฟเบิดคันครับ ไฟมันช็อตลงโครงครับ ไฟไหม้ ไฟไหม้ชุดสายไฟเบิดคันเลยครับ ผมก็เลยว่าสิสั่งศูนย์ครับ มันโดนแรงเจ้าของมันสิฟ้าวใช้รถ ก็เลยบ่ได้สั่ง มาร้านอะไหล่ก็บ่มีครับ ว่าสิสั่งในแอปก็สั่งบ่ได้ครับ มันสั่งได้อยู่ครับ แต่ว่ารหัสมันบ่ตรงกัน ผมก็เลยบ่กล้าสั่งย้านมันใส่บ่ได้ย้านมันบ่ตรงรุ่น มันก็เลยมาค่อยไล่เอาทีละเส้นครับ หาเบิ่งไปทีละเส้นครับ โอ้ ตัวนี้บ่ทันได้ขัน เดี๋ยวขันให้ มันก็ไล่หาไปพันพันพันทีละเส้นครับ จนเบิด เบิดทุกเส้น ไล่ให้เรียบร้อย อันหม้องแฮนด์มันนี่ หม้องหม้องแฮนด์มันลง สาเหตุมันลงโครงมันลงหม้องแฮนด์ครับ มัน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 สั่น มันก็หะหะหะสายไฟขาดรั่วลงโครง ผมแก้ไข พันเรียบร้อยเบิด ผมก็แก้ไขเอายางในมาพันโครงเหล็กนะครับ โครงแฮนด์เอายางในมาพันไว้บ่ให้มันสัมผัส ห่ามันรั่ว ห่ามันรั่วอีกโดนไปพู้นแหละบ่ให้มันสัมผัสโดยตรง นอกจากสิยางในตัวนั้นสิเปื่อยออกเด้อครับ ใช้ได้อีกโดน สิบปีซาวปี เพื่อที่ยางในสิเปื่อย เพื่อมันสิหะจนสอดอีก นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ประกอบให้แล้วว่าหั้นมาลองสตาร์ตเบิ่งครับ หม้องหม้องจุดต่างต่างเด้อครับ หม้องที่มันสิสัมผัสกับเหล็กโครงรถ หม้องใดที่คิดว่ามันสิหะสิขาดนะครับ ผมก็เอายางในพันไว้เบิดบ่ให้มันบ่ให้มันเพง่ายเอาง่ายง่ายอ่ะ มาฟังเสียงเบิ่งครับผม มาลองเบิ่งระบบไฟมันเบิ่งสตาร์ตเนาะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้าย ไฟหน้า ไฟหน้านี่หุ่ง ไฟเลี้ยวก็หุ่งนะครับ บาดนี้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหุ่งติดปกติครับ ไฟอยู่หน้าหน้าไมล์ก็ติดครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ติดครับ ไฟต่ำไฟสูงครับบัดนี้ ตัวนี้ก็ติดครับ เบิ่งทางหน้าครับ ทางหน้าปกตินะครับ ไฟแตะครับบัดนี้ ติดปกติครับ ไฟเบรกครับ กำเบรกปึ๊บ เบิ่งข้างหลังนะครับ ไฟหลอดไฟเพิ่นขาดอยู่ครับ เดี๋ยวสิแจ้งเพิ่นอีกทีอยู่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนบ่ กำเบรกครับ กำเบรกปล่อย กำเบรกปล่อย ติดครับ ปกติ ครับผม ก็ส่ำนี้แหละครับ ไล่ไฟเบิดคัน